ในวันนี้เราก็อยู่ใน map ที่ชื่อว่า บร็อกฮาเวน2 ซึ่ง map นี้คล้ายๆกับ map บรูคฮาเวนเลย แต่คำเตือนเกมนี้ไม่ใช่การคัดลอกและใน map นี้ไม่ได้ก๊อปปี้เห็นไหมไม่ได้ก๊อปปี้ไม่ได้คัดลอก มาไม่ได้มีเจตนาที่จะ คัดลอกมามันก็จริงว่ะทุกคนว่าไหม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาโอ้ยเป็นการเสียเวลาเราเข้าไปเล่นใน map นี้กันเลยว่า จะเหมือนบรูคฮาเวนหรือไม่ไป รู้สึกว่ามันมีให้เลือกด้วยนะคือเราจะเป็น baby หรือเด็กหรือผู้ปกครองหรือเป็นวัยรุ่น <coughs> เดี๋ยวเราลองเป็น baby ดูดีกว่าว่าตัวเราจะเล็กแค่ไหน <coughs> โอ้ รู้สึกว่าตัวเราเล็กมากเลยนะถ้าเราเป็น baby เนี่ย <coughs> มันก็ดูเหมือนอยู่นะ แต่เขาก็บอกอยู่ไงว่าไม่ได้ก๊อปมาแค่ ให้ทำเป็นแรงบันดาลใจเฉย ตรงเนี้ยมันจะเป็นน้ำพุใช่ไหมแต่เขาเป็น ต้นคริสต์มาสแทน แต่ลองขยายแมปดูดิ มันก็ดูคุ้นๆอยู่นะ เหมือนเราย้ายมาอยู่ในบรูคฮาเว่นในอนาคตเลยอะ ไหนเราไปดูที่สถานีตำรวจสิว่าเป็นยังไง เหมือนเรามาอยู่ในบรูคฮาเว่นในอนาคตเลยอะ ว่าไหมทุกคน นี่สถานีตำรวจอยู่ตรงนี้ นี่เลย ก็ไม่เหมือนในบรูคฮาเว่นของจริงเลยไหนลองหยิบปืนมาดิว่าจะเป็นแค่ไหน ไหน มันก็ยิงได้นะ มันยิงได้ปกตินะ ยิงได้ปกติ ในสถานีตำรวจไม่ค่อยเหมือนบรูคฮาเว่นเลย มาเดี๋ยวเราลองไปดู นะ รู้สึกว่ามันมี item เหมือนกันด้วยอ่ะมี item มีให้เราแต่งตัวด้วยโอ้โหอย่างเหมือนน่ะ เหมือนจริงอ่ะ มีให้เราแต่งตัวเหมือนกัน <coughs> แล้วเราสามารถสร้างบ้านได้ไหมไปดูกันไม่รู้อ่ะ เราสามารถสร้างบ้านได้ไหมไปดูกันว่าเราจะสร้างบ้านได้ไหมไปดูกัน รับรองถ้าทุกคนได้มาเล่นแมปนี้รับรองจะติดใจ อ่ะ อุ้ยสร้างบ้านได้ด้วยทุกคนมาดูกันว่าเอาบ้านหลังไหนดี เอาบ้านหลังนี้ดีกว่า โอ้โห จะบอกว่าชอบมากๆเลย บ้านเนี่ยแล้วก็สามารถ แล้วก็สามารถ ควบคุมบ้านได้ด้วย โอ้โห <coughs> โอ้โห ทุกคนลองเข้ามาในแมปนี้ดูนะ แมป นี้ชื่อว่า บร็อกฮาเวน2ลอง search เข้าไปดูนะ ถ้าเกิดเล่นแบบนี้ทุกคนจะติดใจเลย แล้วสามารถขับรถได้ไหมมาดูกัน ขับรถได้ไหมอุ้ย ขับรถได้ด้วย เดี๋ยวลองเอารถออกมาสักคันดิ นี่ขนาดไม่ใช่ของจริงนะเนี่ย ก็ยังขับทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะเนี่ย มาดูกันว่าจะขับได้เรื่องไหม ไปดูกันค่ะทุกคน <coughs> โอ้โห ก็ขับได้เรื่องอยู่นะ โอ้ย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  ไปดูกัน ไม่ได้เรื่องแล้ว โอ้ยไม่ขับแล้ว เอาตกแมป ตกแมป ตกแมปเลย ขออภัยนะคะ เมื่อกี้ตกแมปค่ะ <coughs> อันนี้จำได้นะเนี่ย ปกติตรงนี้เราเป็นร้านเลยนะ ร้านทำผมใช่ไหม แต่นี่เป็นร้านเลยนะ ร้านอาหารน่ะ เป็นร้านอาหารน่ะ เราสามารถสั่งมากินได้ไหม <coughs> เราสามารถทำอะไรได้ไหม อุ้ยทำได้อยู่นะ นี่ไงเอาพิซซ่ามากิน ไม่ใช่ของจริง แต่ทำอะไรได้หลายอย่างมากทุกคน ทุกคนลองมาเล่นแบบนี้ดูนะ จะบอกว่าไม่ใช่ของจริง ทำอะไรได้หลายอย่างมาก พูดกี่ครั้งแล้วเนี่ย <laughs> ไปดูกัน <coughs> ไปดูกันต่อ มาดูที่ร้านค้ากันดีกว่า แต่ร้านค้าปกติตรงนี้จะเป็นร้านค้าใช่ไหมเนี่ย ตรงเนี้ย แต่มันเขียนว่าผมคืออะไรวะ ดูดิ มันคือเหมือนเป็นร้านอะไรสักอย่าง เหมือนเป็นห้องประชุมเลยอะ เหมือนร้านตัด เหมือนร้านทำผมเลยอะ <coughs> ไปดูกันต่อว่าจะมีอะไร เฮ้ย อันนี้จำได้นะ ปกติตรงนี้มันมีโรงหนังใช่ไหม แต่ ในอนาคตน่าจะไม่มีใช่หรือเปล่า ในอนาคตเขาน่าจะเอาออกไปแล้ว ก็เป็นได้ ตรงนี้ที่ไหนเนี่ย เป็นสุสานค่ะทุกคน ปกติสุสานจะอยู่ตรงไหนนะ ใกล้ๆโรงเรียนปะ แต่นี่คือสุสานค่ะ คือจะบอกว่าในบรูคฮาเว่นเนี่ยไม่เคยมีโบสถ์ตรงนี้เลย เนี่ย ไม่เคยมีโบสถ์ตรงนี้เลย คือจะมีในหมู่บ้านใช่ไหม แต่ในอนาคตน่าจะมี ตรงนี้แหละ ลองเข้ามาเล่นกันดูนะ ชื่อว่าแมป บร็อกฮาเวน2 เป็นแมปที่คล้ายๆบรูคฮาเวนแหละ แต่ว่าแท้ไม่แท้ แล้วก็สามารถเอาไอเทมออกมาเหมือนจริงมากเลยทุกคน มันเหมือนจริงนะ ลองเข้ามาเล่นดูนะ รับรองว่าติดใจแน่ และในสระน้ำล่ะสามารถ และสระว่ายน้ำล่ะ เราสามารถสไลเดอร์ได้ไหม ไปดูกัน ในสระน้ำ สไลด์ได้ไหม ดูกัน โอ้ทำไมเราปีนไม่ได้ แต่ว่ายน้ำได้อยู่ แต่ว่าเราสามารถว่ายน้ำได้เหมือนของจริงเลยอะ เราลืมสำรวจที่โรงเรียนเลย ไปดูกันว่ามันจะมีโรงเรียนไหม ไปดูกัน ไป <coughs> ปกติเนี่ยในบรูคฮาเวนของจริงเนี่ยไม่เคยมีร้านพิซซ่าเลย แต่ในบรูคฮาเวนในอนาคตเนี่ยมีค่ะ นี่ไงร้านพิซซ่า นี่เป็นร้านพิซซ่าแบบให้เราหยิบกินฟรีเลยอะ มันดีนะ เป็นไปกัน อันนี้คือส่วนหนึ่งของโรงเรียนนะคะ ไป ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนแล้วไป นี่โรงเรียน โอ้โห อลังการมากเลย จำได้วะ จำได้นะ ตรงเนี้ยมันจะมีตู้เก็บของอยู่ แต่ในอนาคตเขาในโรงเรียนของบรูคฮาเว่นเนี่ยอาจจะไม่มีแล้วก็ได้ นี่ โอ้โห มันค่อนข้างอลังการนะ ไปดูต่อ อันนี้คือสำนักงานหลักการเป็นไง ก็ทำได้ดีอยู่นะ ทำได้ดีอยู่ ใช้ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ไป โอ้โห จะบอกว่าทำดีมาก มีอันไหนไหมที่สำรวจไม่หมด นี่ ตรงนี้เป็นห้องประชุมก็อลังการนิดนึงนะ อลังการนิดนึง ไป อันนี้เป็นโรงอาหาร ปกติโรงอาหารจะอยู่ชั้นบนใช่ไหม แต่ในอนาคตน่าจะอยู่ชั้นล่างแล้ว เหมือนเราได้มาในบรูคฮาเว่นในอนาคตน่ะ ปกติเนี่ยตรงเนี้ยจำได้นะที่มันเขียนว่าแฟชั่นเนี่ย ปกติมันเป็นร้านหนังสือนะ มันเป็นร้านหนังสือแต่เขาเอาเป็นร้านโชว์แฟชั่นมาแล้ว นี่เป็นไง โอ้โห อลังการมาก นี่เลย และในวันนี้เราก็ได้เข้ามาในแมปบรูคฮาเว่นในอีก10ปีข้างหน้า และเราก็ได้เห็นความอลังการของบรูคฮาเว่นในอนาคตแล้ว และคลิปนี้ก็ได้จบลงแล้ว ฝากกดติดตามและกดถูกใจด้วยนะคะ ใครชอบก็กดฝากให้กับให้กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้ว